SMILE นะคะ มีแผลขนาดเล็กแค่ประมาณ 2-4 มิลลิเมตรฟื้นตัวค่อนข้างไว ตาแห้งน้อย เกิดแสงแตกตอนกลางคืนเนี่ยน้อยกว่าเทคนิคอื่นค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอรทัย สุวจนากรนะคะ หมออ้อค่ะ เป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขสายตาโรงพยาบาล Praram9 ค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะถามเกี่ยวกับขั้นตอนของการทำการรักษาค่ะ การรักษาด้วย SMILE เราจะใช้ femtosecond laser ในการแก้ไขสายตา โดยตัวเลเซอร์เนี่ยจะทำการแยกชั้นกระจกตาออกเป็นลักษณะชิ้น lenticule คล้ายๆกับไส้แซนด์วิชนะคะ หลังจากนั้นหมอก็จะใช้อุปกรณ์ในการคีบตัว lenticule ออก เพื่อแก้ไขสายตาโดยผ่านแผลขนาดเล็กแค่ประมาณ 2-4 มิลลิเมตรค่ะ ระยะเวลาในการที่จะรักษาค่อนข้างสั้นมากค่ะ SMILE นะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ไม่มีฝากระจกตาค่ะ มีแผลขนาดเล็กแค่ประมาณ 2-4 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะเคืองตาน้อยค่ะ มีการฟื้นตัวค่อนข้างไว ตาแห้งน้อย เกิดแสงแตกตอนกลางคืนเนี่ยน้อยกว่าเทคนิคอื่นค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย SMILE ยังเป็นเทคนิคที่นำมาใช้ในการแก้ไขสายตามากกว่า 10 ปีแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันเราแก้ไขสายตาด้วยเทคนิคนี้ไปมากกว่า 10 ล้านตาทั่วโลกแล้วค่ะ ก็เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาในการใช้แว่นหรือคอนแทคเลนส์ซึ่งอาจจะทำให้ทำกิจกรรมต่างๆได้ไม่สะดวก โดยเฉพาะคนที่เล่นกีฬาที่อาจจะต้องมีการปะทะหรือว่ากีฬา extreme ต่างๆ อย่างเช่นบาสเกตบอลเป็นต้นนะคะ เพราะว่าเป็นเทคนิคที่ไม่มีฝากระจกตา เพราะฉะนั้นก็ลดโอกาสในการเกิดฝากระจกตาเคลื่อนได้หลังจากการปะทะนะคะ หรือว่าในกลุ่มนักบินแอร์โฮสเตสที่เขาอาจจะต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่อาจจะมีความแห้งนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดตาแห้งได้ง่ายหน่อย SMILE ก็เป็นเทคนิคที่เหมาะกับกลุ่มอาชีพนี้ จริงๆก็ต้องบอกว่าก็ประทับใจทุกเคสนะคะ เพราะว่าคนไข้เข้ามารับการแก้ไขสายตาเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาว่าเขาใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์แล้วก็อาจจะทำกิจกรรมหรือทำงานได้ไม่สะดวกก็เป็นปัญหาหลักของเขานะคะ อย่างเช่น คนไข้ที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะคะ เขามีปัญหาว่าสายตาสั้นค่อนข้างมาก การใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยสะดวกในการ เล่นกีฬานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เราแก้ไขสายตาให้เขาไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่า performance เขาก็ดีขึ้น เราก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ยินดีไปกับเขาด้วย ศูนย์เลสิกโรงพยาบาล Praram9 นะคะ เรามีความพร้อมที่จะดูแลผู้ที่จะเข้ามารับการผ่าตัดแก้ไขสายตาในทุกขั้นตอนค่ะ ตั้งแต่การให้คำปรึกษาและตรวจตาอย่างละเอียดก่อนการผ่าตัด เรามีเครื่องมือที่ทันสมัยและเครื่องเลเซอร์ที่ทันสมัย อีกทั้งเราก็ยังมีการดูแลหลังการผ่าตัดอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ โดยทีมแพทย์ พยาบาล นักทัศนมาตรและเจ้าหน้าที่ อีกทั้งโรงพยาบาลก็ยังตั้งอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็เดินทางค่อนข้างสะดวก เพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจหรือว่าใครที่ยังลังเลก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอคำปรึกษาเข้ามาตรวจประเมินตาก่อนได้นะคะ